พี่พี่คือผมอยากทำคลิปแบบพี่เนี่ยแต่ผมไม่กล้าผมต้องทำไงพี่
เอ้า สวัสดีครับ พูดเลยแล้วกัน สำหรับพี่น้องเกษตรกรทุกคนนะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือเด็กเนี้ย อยากให้ทุกคนเนี่ย ลองมาทำ challenge กัน challenge ก็คือ มันไม่ต้องจำเป็นว่าจะต้องเป็นฟาร์มใหญ่แพะแพง แพะราคาเท่าไหร่ก็ได้ แพะทุกตัวมันมีความน่ารักของมันเอามาดู นี่
ยังไม่ได้เปิดกรงนี่เลย เปิดกรงนี้ไหม
นี่มาดู แพะทุกตัวเนี่ย มันมีความน่ารักของมัน ไม่ต้องกลัวว่าแพะจะสวยไม่สวย อย่างบางตัวเนี่ย แพะไม่สวยแต่ว่าตัวเล็กตอนเล็กๆน่ารักหน้าตาจิ้มลิ้มอะไรเงี้ย เราลองเปิดใจลองถ่ายมาดูว่าเฮ้ยถ่ายมาเล่นกันว่าเป็นยังไง ไม่ต้องกลัวว่าจะสวยหรือไม่สวย เพราะว่าสิ่งสำคัญเนี่ย อยากให้พี่ๆน้องๆเนี่ย ถ่ายมาแลกเปลี่ยนความน่ารักกัน สวยไม่สวยน่ารักไม่น่ารัก ไม่เป็นไร ลองถ่ายมาดู แล้วก็สำหรับคนที่แบบ ยังไม่กล้าถ่ายคลิป ไม่เป็นไร ถ่ายมาแล้วก็ลองมาแท็กเราก็ได้ มาแลกเปลี่ยนความน่ารักกัน เนี่ย แค่นี้เราก็จะได้ challenge แล้วว่า เราจะถ่ายไลฟ์เล่นอะไร ไม่ต้องกลัวเลยว่าแพะสวยไม่สวย ทุกตัวสวยหมด ราคาของแพะไม่ได้ตีค่าราคาของเพื่อนพี่น้องหรือมิตรภาพ นี่แหละสำคัญที่สุดในโลกเลยนุ่นไปนู่นแหละ น้องออม น้องออม